รถมือสองสวยๆนะครับวันนี้นะฮะลูกพี่สั่งขายราคาทุนกันไปเลยเป็นรถบ้านแท้ๆทุกคันเผื่อท่านใดกำลังหารถรุ่นไหนยี่ห้อไหนกันอยู่เนี่ยคอมเมนต์มาพูดคุยกันเรามาดูคันแรกกันก่อนเลยกระบะแคบครับกับ Nissan Navara Caliber ปี 2016 เกียร์ธรรมดานะคันนี้ไมล์แสนกลางๆเท่านั้นเองเอาไปเลย 349,000 บาทเท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มไปผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 นิดๆเท่านั้นเองไปต่อฮะ4ประตูยกสูงเครื่อง 3,000 ครับ VGS Turbo ปี 09 จดปี 10 ไมล์ 200,000 หน่อยๆคันนี้นะครับลดราคาทุนไปเหลือ 319,000 บาทคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนเดิมผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 มาอีก1คันเอาไปวิ่งงานได้ขายราคาทุนไป 339,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนเดิม นะจัดเต็มออกรถ0 บาทได้เลยผ่อนเพียงเดือนละ 7,000 นิดๆนะครับรายได้ 15,000 ขึ้นไปออกรถคันนี้คนเดียวได้เลย